สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ แอดก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ ก็ยังยุ่งนะครับ แนวทางก็อาจจะลงให้ช้า บ้างนะครับผมนะ แนวทางก็ลงให้เร็วบ้างช้าบ้างนะครับผมนะ คลิปนี้นะครับก็จะมาแบ่งปัน แนวทางรัฐบาลและออมสินนะครับผม งวดที่แล้วนะครับ ก็เข้า รัฐบาลนะครับล่าง17นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผม แนวทางของผมนะครับก็สามารถ ลุ้นได้ทั้ง ออมสินและหวยรัฐบาลนะครับผมเนาะ เลขเด่นนะครับผม0และ1นะครับผม0และ1นะครับผมฟัน0มาให้นะครับผมนะ ตัวเจาะนะครับผม0 4 0 5 0 6 0 7 0 1 1 5 1 8 1 9นะครับผม ตัวเจาะนะครับก็เจาะไว้ให้2 8ตัวนะครับผม เลข3ตัวนะครับ1 0 4 1 0 5 1 0 6นะครับผมนะ แนวทาง แอดไก่นะครับ ก็มีกลุ่ม LINE VIP นะครับผมนะ ใน กลุ่ม LINE VIP นะครับก็มีวางหวยหุ้นนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมเนาะ หวยไทยออมสินนะครับผมหวยลาวนะครับผมนะ ลาวสตาร์ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ หุ้น ต่างประเทศ นะครับผมนะ FC ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็ สามารถ ID Line นะครับ 0971344064 นะครับผมก็จะบอก รายละเอียดเงื่อนไขในการเข้ากลุ่มนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ